ครับก็กลับเข้ามาสู่รายการในช่วงที่สองนะครับท่านผู้ชมก็ได้ติดตามชมดูนะครับการทำงานของเจ้าที่ตำรวจร่วมมือกับลูกเสือนะครับซึ่งก็มีการปลูกป่าชายเลนก็โอ้โหเห็นปลูกป่ากันอย่างขมักเขม้นนะครับท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนเปรี้ยงๆนะครับแต่ทุกคนก็ไม่กลัวด้วยมาด้วยความใจรักนะครับ ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูการจุด เทียนชัยถวายพระพรให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับโดยการมีถวายพานพุ่มนะครับซึ่งเป็นพุ่มทองและก็พุ่มเงินนะครับก็ติดตามชมได้เลยครับ
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อสักครู่เราไปดูการปลูกป่ามานะครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญอีกช่วงหนึ่งนะครับซึ่งทางกลุ่มลูกเสือชาวบ้านที่เดินทางมาจากทั่วประเทศนะครับจะเข้ารับพานพุ่มเงินพุ่มทองนะครับเพื่อร่วมพิธีถวายนะครับกับพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับครับซึ่งตอนนี้ผมยังนั่งอยู่กับท่าน พลตำรวจโทสมศักดิ์แขวงโสภานะครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการลูกเสือชาวบ้านในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับท่านครับเดี๋ยวเราจะมีพิธีการวางพวนพานพุ่มใช่ไหมครับ
ใช่
ครับพิธีการตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
การวางพานพุ่มนี่ก็เป็น หนึ่งในกิจกรรมอันหนึ่งในการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา
ครับ
แปดสิบหกพรรษาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ รวมกิจกรรมทั้งหมดที่มีอยู่ในพิธีเฉลิมพระเกียรติของพระองค์ท่านเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสี่พิธีการสี่กิจกรรมเรียกว่าสี่กิจกรรมแล้วกัน
ครับ
หนึ่งก็คือกิจกรรมการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติซึ่งเราได้ดำเนินการไปแล้วนะ
ครับ ครับผม
แล้วก็สองเนี่ย กิจกรรมการทัศนศึกษาพระราชนิเวศมฤคทายวัน
ครับ
นะครับแล้วก็การ ชมนิทรรศการ เทิดพระเกียรติของพระองค์ท่านในมฤคทายวันซึ่งก็ได้ดำเนินการไปแล้ว
ครับ
นะก่อนที่เราจะไปปลูกป่าเมื่อตอนบ่ายนะครับ
อ่าครับผม
ทีนี้ นี่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สามในช่วงเวลานี้ก็คือในเรื่องของการ <coughs> วางพานพุ่มทองพุ่มเงิน
ครับ
นะครับเพื่อที่จะถวายราชสักการะ แล้วก็มีการจุดเทียนชัย
ครับ
แล้วก็ถวายพระพรชัยมงคล
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ ถ้าคิดแล้วนี่ก็เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม
ครับ
นะครับที่มีพิธีแต่เดิมเนี่ยจะเป็นลักษณะของการ แสดงรอบกองไฟ
ฮะ
เฉลิมพระเกียรติ
ครับ
แล้วก็ประกวดในการที่จะรับรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานของพระองค์ท่านนะครับ
ครับ
มีกิจกรรมเดียว
ต้องบอกว่ารอบกองไฟเนี่ยนะครับแต่ละลูกเสือชาวบ้านของแต่ละภาคเนี่ยเป็นสิ่งที่เฝ้ารอเลยเพราะว่าต้องการได้ถ้วยรางวัลของพระองค์ท่านกลับไปครอบครอง
แล้ว ใช่ฮะใช่ฮะประเด็นสำคัญก็คือถ้วยพระราชทานซึ่งก็จะมีความรู้สึกภาคภูมิใจเป็นเกียรติใช่ไหมเพราะงั้นการจัดชุดแสดงมาเอ่อ
ครับ ครับ
มาแสดงกันแต่ละภาคเนี่ยก็ประกวดประขันแล้วก็มีการซักซ้อม กันค่อนข้างมากนะ
ต้องบอกว่าคัดเข้ามาด้วยป่ะครับหมายถึงว่าคัด
เออไม่ไม่คัดนะเป็นตัวแทนของภาคเลยซึ่ง
เป็นตัวแทนเลย
ซึ่งในแต่ละภาคเนี่ยในต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีห้าภาค
ครับ
กรุงเทพมหานครเนี่ยถือว่าเป็นภาคหนึ่งเพราะฉะนั้นต่างจังหวัดนี่เขาก็จะมอบหมายให้จังหวัดที่มีความพร้อม
ครับ
เช่นภาคเหนือมีสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยก็จะมอบหมายให้จังหวัดที่มีความพร้อมที่สุดเนี่ย จัดชุดแสดงมาเพื่อที่จะเข้าประกวด
ครับ
นะครับในนามของภาค
อืม
เช่นของภาคเหนือในปีนี้เขาก็จัดให้มอบหมายให้จังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นผู้จัดจัด การแสดงรอบกองไฟเพื่อที่จะ
ครับ
ประกวด
ครับ
ชิงถ้วยพระราชทานเนี่ยนะครับ
ครับ
จังหวัดเช่นหรือจังหวัดภาคใต้ก็เขาให้มอบหมายให้จังหวัดปัตตานี
อ่าเป็นตัวแทนครับ
เป็นผู้แทนเป็นตัวแทนนะกรุงเทพมหานครนี่ก็ไม่มอบใครก็กรุงเทพมหานครถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่ง
อ่าครับ
ก็จัด ชุดแสดงมาเพื่อประกวดนะ
เห็นบอกว่าปีนี้เนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นตัวแทนในการเขาเรียกว่าก่อนจะเข้าพิธีการรอบกองไฟเนี่ยจะต้องมีการเต้นซูลู
โอ้ อ๋อใช่ใช่
ซึ่งเป็นประเพณีแต่ดั้งเดิมมาอยู่แล้ว
อ่าเป็นประเพณีนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็ถือปฏิบัติกันมาคราวนี้เขาก็จัดได้ยิ่งใหญ่นะครับ
ครับ
เรียกว่าปราณีตมากแล้วก็สวยงามนะครับ
ครับผม
มีความพร้อมเพรียงมี ดูดูดีนะครับดูดี
ครับจากนั้นเดี๋ยวเราต้องไปเฝ้าดูกันนะครับทีนี้เรากลับมานิดนึงพูดถึงพิธีการสำคัญนะครับที่เราจะร่วมถวายพระพรนะครับเฉลิมฉลองในวาระที่ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบรอบ
ครับ อ่า
แปดสิบหก ปีนะครับทีนี้เนี่ยทางกลุ่มของลูกเสือชาวบ้านเนี่ยนอกจากที่ร่วมถวายพระพรแล้วเนี่ยมีการแสดงความจงรักภักดีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ครับเออก็ในเรื่องของ กิจกรรมที่ลูกเสือทำนอกจากนี้ใช่ไหม
ครับ
ก็ในในช่วง ระยะเวลานี้ก็จะมีทางจังหวัดนะครับ
ครับ
ทางภูมิภาคก็จะมีทางจังหวัดทางอำเภอเนี่ยก็จัดถวายพระพรนะครับเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ยพี่น้องลูกเสือที่อยู่ในภูมิภาคเนี่ยก็จะต้องไปร่วม
อืมครับ
นะไปร่วมกับทางจังหวัด นะครับแต่ส่วนรวมเนี่ยเราก็จะจัดรวมกันที่ที่แล้วแต่เราจะกำหนดนะปีนี้เราก็จัดรวมที่ค่ายพระรามหก
ครับ
นะครับก็จะเป็นพวกผู้นำผู้บริหารคณะวิทยากรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับแต่ว่าทางต่างจังหวัดเนี่ยพี่น้องลูกเสือต้องไปร่วมแน่นอนในเรื่องนี้นะถ้าเผื่อว่าไม่ติดภารกิจอะไรเจ็บป่วยอะไรเนี่ยก็ต้องไปร่วมถวายพระพรชัยมงคลให้พระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ครับ ครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะมีพิธีการที่จะ
ครับครับ
ขึ้นไปนะครับวางพานพุ่มนะครับแล้วก็ถวายพระพรกับพระบรมฉายาลักษณ์ของพระสมเด็จพระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเดี๋ยวเรา
ครับ ครับ
เชิญครับเดี๋ยวผมจะตามไปดูท่าน ร่วมพิธีการในการถวายพานพุ่มด้วยครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับไปร่วมในงานพิธีนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ อีกช่วงหนึ่งเนี่ยจะมีการแสดงรอบกองไฟนะครับซึ่งแต่ละภาคแต่ละภาคนะครับอย่างที่ท่านบอกว่าคัดมาแล้วนะครับทุกคนเตรียมพร้อมเพื่อที่อยากได้ถ้วยพระราชทานกลับไปครอบครองครับนะครับเดี๋ยวเชิญครับ
สกนิกรชาวไทยและประเทศชาติ โดยเฉพาะกับลูกเสือชาวบ้าน ที่ทรงรับกิจการลูกเสือชาวบ้าน ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า และทรงได้พระราชทานความเมตตา ช่วยเหลือเกื้อหนุนต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้ ทำให้องค์กรลูกเสือชาวบ้าน มีความเป็นปึกแผ่นมั่นคง สามารถปฏิบัติภารกิจ
ถ่ายภาพนี่นะคุณธรรมนูญคนคนหัวมุมนั่นนะ
ในการเทิดทูนและธำรงไว้
คนไหนนะครับ
ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
เขายืนอยู่นะ หัว พี่ขอหน่อย
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะประธานมูลนิธิวิทยากรลูกเสือชาวบ้าน ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และรองประธานที่ปรึกษาศูนย์ปฏิบัติการลูกเสือชาวบ้าน ในพระบรมราชานุเคราะห์ พร้อมด้วยผู้นำผู้บริหาร
ครับท่านผู้ชมครับบริเวณที่ผมยืนอยู่นี้นะครับเป็นบริเวณที่ลูกเสือชาวบ้านซึ่งเดินทางมาจากทั่วประเทศนะครับมาร่วมกันถวายพระพรนะครับพานพุ่มเงินพุ่มทองนะครับร่วมกันถวายพระพรแด่พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับประธานในพิธีพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะนะครับกำลังเป็นประธานในพิธีเพื่อเริ่มดำเนินการตอนนี้นะครับ
ประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล พระสยามเทวาธิราช พระมหากษัตริยาธิราชทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จงทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล สถิตมั่นเป็นมิ่งขวัญแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เรา ไปชั่วกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
อยากจะพบไปหน้าตัวโอ้ยลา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 
ว่าอาฟริกา โอ้
สวยมากครับพี่น้องปรบมือดังๆรัว
อินิวัสกวี ยุฟาอาฟริกา แปลว่า รักเหลือเกินท่านประธานเขตบางขุนเทียนเราเอง เอกลักษณ์ไทยมาแล้วครับเสียงระนาด
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ที่เห็นด้านหลังผมเนี่ยนะครับเป็นการเต้นซูลูเรียกว่าก่อนที่จะมีพิธีการการเปิดกองไฟนะครับจะมีการเต้นซูลูข้างหลังที่เห็นเราสวยงามมากเลยนะครับ
ไว้พวกเราไว้อย่าช้าใยเชิญมาไล่ลำแสงเดือนช่างงามล้ำเชิญงามคำมาลำเอ่ยโอละนอนวลเอ่ย สุโลมาติกา สุโลมาติกา คิกิวัสกวี ลูอาอาริกา คิกิวัสกวี ลูอาอาริกา
ปาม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  ปามปามปาม ปามปามปามดูดูความเป็นคนมันสักมันสนลงแสงมา บางคนรวยล้นเงินตรามีสุขนานาตาพ้นพลอยภัย
พี่น้อง ลูกเสือชาวบ้าน ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ งานชุมนุมรอบกองไฟเฉลิมพระเกียรติผมขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้ ดลบันดาลประทานพรให้กิจการลูกเสือชาวบ้านของเราประสบแต่ความเจริญรุ่งเรือง ประดุจจากเปลวไฟที่ลุกโชติช่วงต่อหน้าพวกเราในขณะนี้ สิ่งใดที่เป็นอุปสรรค ขอให้มอดไหม้ ลงไปในกองไฟต่อหน้าพวกเรา วันนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิด การชุมนุมรอบกองไฟณวันนี้
ครับ
ครับตอนนี้รายงานตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ท่านผู้ชมได้ชมจบไปสักครู่เนี่ยนะครับเป็นการแห่พานพุ่มนะครับแล้วก็เป็นการ
ภาคตะวันตก โดยผู้แทนภาคตะวันตกนะครับทั้งสิบสามจังหวัด
จับฉลากพานพุ่มด้วยนะครับซึ่งเป็นพิธีการเปิดงานของ
จังหวัดที่นำการแสดงได้แก่จังหวัดกาญจนบุรีผู้แสดงทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบคน
พิธีการเล่นรอบกองไฟนะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมชมซูลูนะครับเห็นไหมครับความสวยงามของซูลูแล้วก็
เรื่องที่แสดงได้แก่ชุด
เดี๋ยวในเบรกหน้านะครับเรามาชมการแสดงสำคัญสำคัญของแต่ละภาคกันที่ท่านผู้ชมได้ชมครับ
สงครามเก้าทัพ ตอน ศึก ทุ่งลาดหญ้าณบัดนี้